ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักแต่ทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับสาคนหาว่าใคร เข้ามาหลอก นั่นพอเธอหลบดีกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเราผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดลงแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกลุ่มพอเธอดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานกว่าเพิ่งจะรู้ ลองคิดดูและทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ฉันพอจะหลบดีกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเราผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดว่าแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูเพราะเคยดูนึกว่าเป็นคนดี ท่านผู้ปกครองสามารถร้องตามหนูได้นะคะ ว่าใคร เข้ามาหลอก พอจะหลบดีกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน ที่เราแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูเพราะเคยดูนึกว่าเป็นคนดี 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 ใครเข้ามาหลอก ไม่พอจะหลบหลีกกันไม่ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน ขอบคุณค่ะ
กี้รุ่นโตไปแล้วคราวนี้รุ่นจิ๋วแล้วกับน้องกุ๊บกิ๊บใช่ไหมคะตอนนี้อายุ5 ขวบ 8 เดือนเรียนอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตใหม่ค่ะ
สารศาสตร์เองเดี๋ยวนี้เด็กสารศาสตร์เก่งๆเยอะกันทั้งนั้นเลยตอนนี้เรียนอยู่ชั้น
ชั้น 3ค่ะ
ว่าแล้วว่าจะตอบแบบนี้ชั้นป.อะไรคะ
อนุบาล 3
อ๋อยังไม่เข้าประถมเนาะก็เท่ากับว่าเรียนอยู่อนุบาล3อยู่ใช่ไหมคะอนุบาล3ก็เลยอยู่ชั้น3อนุบาล2ก็อยู่ชั้น2อนุบาล1ก็อยู่ชั้น1
ค่ะ
แหมเก่งเนี่ยรู้ น้องๆที่โรงเรียนเพื่อนๆเขาทำกิจกรรมอย่างนี้กันเหมือนกับเราไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
เพื่อนๆเขาชอบแสดงแบบนี้ไหม
ก็บางคนค่ะ
แต่กุ๊บกิ๊บชอบ
ชอบมากเลยค่ะ
แล้วปกติเราทำนอกจากอย่างนี้แล้วอยู่ที่โรงเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็ ร้องเพลงค่ะ